ไก่ใส่วุ้นเส้นของเราก็เสร็จแล้วนะคะน่ากินไหมคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทางช่องทาง YouTube ทั่วโลกทั่วประเทศเลยค่ะ ช่องยายเก่นพาทำกินเด้อวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มาทำแกงไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ เครื่องแกงก็จะมีพริกสดนะคะ หรือว่าพริกแห้งตำใส่หอมแดงนะคะ ใส่กะปิเล็กน้อยตำพอหยาบๆเพราะว่าอาหารอีสานก็จะเน้นความไม่ประณีตนะคะ และก็ไก่นะคะ แล้วก็ใบแมงลักวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็เป็นใบมะกรูดนะคะ หลังจากเราได้วัตถุดิบแล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนการแกงนะคะ จากนั้นเราก็นำน้ำใส่ลงไปในหม้อเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไป พอน้ำเดือดได้ที่เราก็ใส่ไก่ลงไปค่ะ รอให้มันเดือดได้ที่เราก็ใช้ทัพพีคนไก่ให้เข้ากับเครื่องแกงนะคะ รอหม้อเดือดอีกสักครั้งหนึ่ง เราก็จะเติมแป้งนัวลงไปนะคะ ใส่มากก็อร่อยมาก ใส่น้อยก็อร่อยน้อยนะคะ จากนั้นพอหม้อเดือดได้ที่ เราก็จะเติมน้ำปลานะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ส่วนน้ำปลาก็อย่าใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะใส่น้ำปลาร้าซึ่งแกงไก่ใส่วุ้นเส้นของเราเป็นอาหารทางภาคอีสาน ซึ่งจะขาดน้ำปลาร้าไม่ได้เลย ไม่งั้นมันจะไม่ได้ได้รสชาตินะคะ รอหม้อเดือดอีกสักครั้งหนึ่ง เราก็จะเติมพี่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ตอนนี้น้ำมันชักจะน้อยแล้ว ยายเก่งก็จะเติมน้ำลงไปอีกนะคะ รอหม้อเดือด เราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะทุกคนนะคะ ระวังนะคะ อย่าให้วุ้นเส้นอืดหรือว่าเราอย่าใส่วุ้นเส้นนานจนเกินไปให้ปิดไฟเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าวุ้นเส้นเนี่ยมันจะสุกง่ายค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ใบแมงลัก หรือว่าเพื่อนๆไม่มีใบแมงลัก จะใส่เป็นต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆ หรือว่าจะเป็นผักชีลาว ถ้าก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ชอบกินมันก็ใส่ต้นหอม ใส่ใบแมงลัก หรือใส่ทั้งสามอย่าง รสชาติก็เข้าท่าหมดเลยค่ะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทำง่ายขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ